มีสายรายงานแล้วว่าอยู่ตอนนี้นอนถอดเสื้ออยู่ชั้นบน
ชั้นบนนะชั้นสองนะชั้นสอง
อยู่ด้านบนด้านบน ไฟเปิดได้ป่ะไฟ
เปิดไฟก่อน
เดี๋ยว
บุมีอย่างนี้จริงเด้อ เข้ามาเข้ามามาคุยกันก่อน
มือถือครับ
ไม่ขโมยเข้ามานะ
ไม่ครับเพราะผมครับมีสี่เครื่องครับแล้วก็เปลี่ยนได้
เรื่องเสพยาเนี่ยปฏิเสธว่าไม่ได้เสพใช่ไหม
เจ็บก็บอกไปแล้วเป็นอย่างเราตัวเดียวตัวเดียวหรอ
เดี๋ยว ปลัดจะขอตรวจปัสสาวะนะอันนี้บัตรเจ้าพนักงานปปสนะ
ผมก็บำบัดอยู่ครับ
เดี๋ยวฟังซะก่อนเดี๋ยวเพิ่งพูดที่ปลัดยังไม่ได้พูดเนาะเอาเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวตรวจปัสสาวะดูก่อนนะครับนะว่า
ถ้าเราว่าเอามือเลย
อารมณ์ฉุนเฉียว
หลานลูกของเพิ่นนั่นแหละมีตา
ลูกของไอ้เยี่ยมบ่
ว่าลูกของมันมาคุม นอนกันละ หลานในเยี่ยม
ยานี่ซื้อมาเสพเม็ดเท่าไหร่ตอนนี้
เป็นร้อยครับ50 บาทร้อย
สูบมือจักเม็ด
เม็ดสอง
จริงเลยกินยาจิตเวชป่ะเนี่ย
ไม่ครับ
คุณยายครับพฤติกรรมของลูกชายนี้เป็นยังไงครับตอนนี้
ตอนนี้นะโยเมื่อกี้นี่ก็มาด่าค่ะ พอกินข้าวเนี่ยบ่มีเห็ดบ่ทันควายเอ้ยถ้ามันกินมันกระดาบ่ได้กินมันกระดา แล้วก็ม่างของเงินของซานถ้วยซามลามาให้กินบ่มีจนได้จ้อหม้อหุงข้าวเห็นหม้อแกงบ้านเมื่อมาเอาถ้วยมาให้ผู้ละใบซองใบ
พวงผลนี่มันเกิดจากอะไรครับคุณยายครับ
มันกินยามาเอาไปไว้ให้เงินสันแหน่พอได้หายใจออกไปปินไปปัวซอยสันแหน่ค่ะ แล้วจาก5 6 7 เดือนปีหนึ่งก็ได้
อันนี้เป็นลูกชายเหรอ ลูกชายเพื่อน
ลูกชายนี่เสพทุกวันไหมครับ
ทุกวันเลยค่ะ
เคยมีอาวุธไหม มันเห็นอยู่นิดเดียว
สูบทุกมือเลย
ถ้าเกิดเขาไม่มีตังค์เขาจะขอคุณยายนี่ถ้าเกิดไม่ได้เขาทำยังไงครับ
ไม่ค้อน ยกจักรยานยัดใส่เมื่อวานเอาจักรยานยกใส่ยายแล้วก็ตั้งตีหัวตาบนตัวได้ท่านเดียวเห็นเมืองก่อน ทุกมือเลยค่ะ
ในที่ที่ครอบครองของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะถือว่าคุณครอบครอง เพราะฉะนั้น ช่วยราชการนะครับ ช่วยให้ข้อมูลเรา เพื่อเราจะได้ทราบว่ามันเป็นของใครที่แท้จริง ถ้าหาก ไม่ให้ความร่วมมือนะครับ เราจะถือว่าคุณครอบครองนะครับ มีความผิดตามกฎหมายนะ รับทราบนะครับโอเค
เมื่อกี้บอกผมว่าไม่ได้เสพเนาะ
เสพนานยัง
เสพ
เสพวันไหน
เสพยาครับ
เออก็เสพยาผมถามอ่ะ
ผมก็เสพอยู่ครับเสพยาผมก็รับอยู่ครับแต่ว่าผมมาบำบัดครับ ผมมีบัตร
อ่ะ
นั่งลงนั่งลงนะ
นั่งลงเหยียดขาก่อนเหยียดขานั่งไปกับพื้นเลย เออนั่งไปกับพื้น นี่นะเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่
โดยส่วนมากกิจกรรมที่เขาสิเห็นก็คือเป็นกิจกรรม หนึ่งงานของทางอำเภอกับสองงานที่เป็นงานสาธารณะ